ชีวิตเหมือนสายน้ำเชี่ยว กราเกรี้ยวเร่งรีบ อาตมาเคยถามตัวเองว่า ทำไมเราต้องวิ่งตามกระแสน้ำนั้นด้วย โยมทั้งหลายเคยเจอไหม ปัญหาถาโถมเข้ามาเหมือนพายุโหมกระหน่ำ ใจร้อนรน กระวนกระวาย อยากให้ทุกอย่างจบลงเร็วๆ แต่ยิ่งเร่ง ยิ่งผิดพลาด ยิ่งทุกข์ พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า สัพเพ ธัมมา อนัตตา ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา คือไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ปัญหาที่เข้ามาก็เหมือนเมฆฝน สักวันก็ต้องจางหาย ดังนั้นเมื่อเจอปัญหาอย่าเพิ่งรีบร้อน หยุดหายใจลึกๆ สักครู่ มองปัญหาอย่างใจเย็น พิจารณาเหตุปัจจัย เหมือนเราค่อยๆ เดินสำรวจเส้นทางในป่ารก ความอดทนคือพลังวิเศษ ความใจเย็นคือแสงสว่างนำทาง ให้เราเห็นทางออกที่ซ่อนอยู่ แม้ในความมืดมิดที่สุด ขันติ ปรมัง ตโป ตีติกขา ขันติคือความอดทน เป็นตบะอย่างยิ่ง ความอดทนจะเผาผลาญกิเลส ความเร่าร้อนในใจ ให้เหลือแต่ความสงบเย็น เมื่อใจเย็นทางออกจะปรากฏ เมื่ออดทน ปัญญาจะเกิด จงอดทนให้เป็น ใจเย็น เห็นทางออก แล้วชีวิตจะพบความสุขที่แท้จริง สาธุ